อืม
หมอแลบแพนด้า
หมอแรปแพนด้า
ปรากฏว่ามีบุคคลด่านหน้า
ค่ะ
สะท้อนปัญหาไปที่หมอแลบแพนด้า
ค่ะ
เยอะมากเลย
อืม
ยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น
อืม
น้องๆที่ทำงานอยู่ใน อี อาร์ ที่
อี อาร์ Emergency ฉุกเฉิน
ของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดปัตตานี
ใช่ค่ะ Emergency ฉุกเฉิน
น่าจะเป็นพยาบาลนะเดาว่าน่าจะเป็นพยาบาล
ค่ะ ค่ะ
น่าจะเป็นพยาบาลห้องฉุกเฉิน
ฉุกเฉินค่ะ
ของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่ปัตตานีก็
ฟังแล้วเศร้านะ
ฟ้องมาที่หมอแลบแพนด้าดังนี้ครับ
ฟังแล้วเศร้ามาก นี่เลยฟังดีๆ หมดกำลังใจทำงานมากๆ น้ำตาแทบร่วง เมื่อรู้ว่าต้องมาจับฉลาก และต้องมี หก คนใน อี อาร์ ที่จะไม่ได้ฉีดไฟเซอร์ แฮชแท็ก ทำไมทำกับเราแบบนี้
หมอแลบแพนด้าเอาข้อความนี้ มาแชร์ต่อแล้วก็แล้วก็เม้นประกอบเพื่อสร้างพลังให้กับ ข้อความนี้
ช่วยแชร์นะครับ เผื่อจะได้โควต้าเพิ่ม
เพื่อจะได้โควต้าเพิ่ม เหมือนธรรมศาสตร์ ธรรมศาสตร์ต้องโวยต้องฟ้อง
แต่นี้เพิ่มอีกหกนะ เพราะมันจะต้องมีหกคนที่ไม่ได้ไฟเซอร์ไง นี่ขาดอีกหกเหรอ
โรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์ขอไปร้อยได้มาหกสิบมันต้องมีสี่สิบที่ไม่ได้ฉีด
แปดสามห้า ได้ละ
แต่ว่าแต่ว่าแค่ฟ้องแค่ข้ามคืนได้เลย
ใช่ค่ะ
แต่คราวนี้น้องๆที่ปัตตานีน่าจะเป็นพยาบาลอยู่ห้อง Emergency นะ
ขออีกหกเอง
ไม่ทราบสิครับ
ขออีกหก อืม
ยืมปากหมอแลบช่วย ช่วยโวย
ค่ะ
ไม่ทราบสิครับว่าจะสำเร็จไหม
ขออีกหก
ขออีกหก
ไม่อยากจับสลากน้ำตาร่วงจริงๆ อืม
คิดดูสิครับ สู้รบมาด้วยกันสมมติว่าทั้งทีมสิบคน
ค่ะ
ได้ของมาไม่พอ
คนจัดสรรนี่เขาดีเนอะวัดดวง
คำถามก็คือคำถามคือแล้วทำไงอ่ะก็จับฉลาก
คือถ้าจัดสรรเนี่ยมันลำบากใจถูกไหมคุณดนัยจะรักเลือกที่รักมักที่ชังให้คนไหน
มันได้ไม่ครบไง อ่า
จับฉลากวัดดวง
มันเสี่ยงเท่ากัน
ก็วัดดวงเลย ใครดวงดีจับได้ได้ฉีดก่อน
แล้วคนไม่ได้ล่ะ
รอรอบต่อไป
อ้าวเหรอ
ก็ต้องรอไง มันมีเท่านี้อ่ะ ของมันจำกัด อืม
โอ้เอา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 ต่อไปครับ
อ่า
ต่อไปหนูควร
ฝากสะท้อน หนูควรทำไงดีคะ
ต่อไป อ่ะหนูควรทำไงดี
อันนี้ขออนุญาตสะท้อนนะ จะได้เห็นปัญหากันแบบทั่วๆนะ จะได้แก้เขานะ
นอกจาก
หมอแลบ
ยืมปากหมอแลบ ยังมีปฏิบัติการยืมปากดราม่าแอดดิกในการโวยด้วย
ใช่ ก็ใช้ใช้หลายช่องทางอ่ะ
ใช้ใช้หลายช่องหลายช่องทางนะ
ก็แล้วแต่ไงจะไป channel ไหน ในโซเชียล
ตรงนี้เข้าใจว่าเป็นอ๋อพยาบาลพยาบาล
ใช่ค่ะ
พยาบาลโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ก็ยืมปากดราม่าแอดดิก ส่งข้อความมาที่ดราม่าแอดดิกว่า
จ๋าคะ ทำไงดีคะ โรงพยาบาลไม่ให้ฉีดวัคซีนค่ะ หนูเป็นพยาบาล อี อาร์ พชร ค่ะ ตอนนี้กำลังตั้งครรภ์ จี หนึ่ง พี โอ จี เอ ยี่สิบห้า วีค ตอนซิโนแวควัคซีนมาอายุครรภ์น้อยก็เลยไม่ได้ฉีด ตอนนี้มีไฟเซอร์วัคซีนมาตามเกณฑ์ของกระทรวง ถ้าไม่เคยฉีดให้ไฟเซอร์วัคซีนได้ สอง เข็ม แต่โรงพยาบาลจุดๆๆเป็นผู้จัดสรรให้รพช คือรพแห่งหนึ่ง ซึ่งตอนนี้กำลังมีคลัสเตอร์ จุดๆๆ ก็ไม่ยอมฉีดให้ค่ะ จะให้เฉพาะคนที่ฉีดที่เคยฉีดซิโนแวควัคซีนมาแล้วสองเข็มค่ะ หนูควรทำไงดีคะ คือหนูเขาท้อง หนูเป็นพยาบาล emergency แล้วหนูไม่ได้ฉีดซิโนแวคตอนแรก เพราะตอนนั้นอะครรภ์มันไม่อยู่ในเกณฑ์จะฉีด แต่ตอนนี้ไฟเซอร์มาแล้ว แล้วตัวเองก็น่าจะอยู่ในเกณฑ์ครบก็คือไม่เคยฉีดมาก่อน ปรากฏว่ามันมีคลัสเตอร์ที่เกิดขึ้นก็เลยไม่ได้ฉีดอีกค่ะ
โอ้
สรุปหนูไม่ได้ค่ะ
อะ
หนูต้องทำไงดีคะ พี่จ๋าคะ